สวัสดีครับ แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ ผมมีเหรียญจิ๋วแต่แจ๋วมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญพระนาคปกใบมะขามหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ จะเป็นเหรียญเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เหมาะแก่เด็กแล้วก็สตรีนะครับ เช่าให้ลูกให้หลานขึ้นคอได้สบายนะครับ เลี่ยมทองก็สวยนะ ไม่แพงด้วยเพราะว่าเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ขนาดน่ารักนะครับ ออกปี 2536 นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์พระนาคปกนะครับ นี่มีหน้ามีตาคมชัดสวยเดิมนะครับ มาลักษณะนะ หน้าตาชัดเจนตาปากจมูกติดนะครับ เส้นฐานแบบนี้นะลายพญานาคเส้นตาราง นี่ คมชัดนะครับ เสียน7เสียนนะครับ เป็นก้อนแบบนี้นะคมชัดเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ออกปี 36 อายุพระ 32 ปีนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็เป็นยันมินะครับวบรนะครับนี่อักขระตัวมีแบบนี้นะ นี่คูณตรงกลางนะครับ แล้วก็วบรวบรก็น่าจะตัวย่อวัดบ้านไร่นะครับ นี่เดิมๆแบบนี้ใครสนใจนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 160 นะครับ 160 บาทรวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไปอยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ พระนาคปกใบมะขามหลวงพ่อคูณปริสุทโธ